เอ่อความพยายามในการทำสื่อการตลาดของ Developer เจ้าหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับก็ ก็ดู Impact ดีนะ คือจริงๆผมไม่ได้รู้สึกว่าคำว่า Unit Recommend ต้องเป็นของผมคนเดียวเท่านั้นอะไรอย่างนี้ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมดีใจนะครับ วันนี้ผมดีใจที่คำนี้มันกลายเป็นคำ general ที่หลายๆคนหลายๆเพจเอากลับไปใช้ แต่จริงๆผมเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมเชื่อแบบสุดใจขาดดิ้นเลยนะว่า เอ่อเพจตัวเพจเองไม่ได้อยากจะใช้บทไม่อยากจะขึ้นบทความหรือโพสต์ด้วยคำว่า Unit Recommend เพราะหลายๆเพจที่ผมรู้จักกันเนี่ยก็เป็นเพจที่เป็นเพื่อนผมเองนะครับ แต่น่าจะเกิดจากการบีฟของทาง Developer นะครับในการเลือกตำแหน่งห้องให้แต่ละเพจนำเสนอ ก็เป็นสัปดาห์ที่หลายๆคนวิ่งเข้ามาถามผมเยอะมากเลยว่าพี่โวครับทำไมเขาเลือกแบบนั้นกันครับพี่โวครับทำไมเขาเพจนั้นเขาเลือกแบบนี้เพจนี้เขาเลือกแบบนั้นเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกับไอ้บทความที่ผมตามอ่านใน Unit Recommend ของพี่โวเลยครับเพราะมันไม่ใช่ Unit Recommend ไงฮะ เพราะมันไม่ใช่ Unit Recommend ในสไตล์ของ INSO ไงฮะนะครับดังนั้นมันเป็น Unit Recommend ที่ถูกสร้างโดยทาง Developer นะครับถูกสร้างโดยทาง Developer ซึ่งแบบเนี้ย ผมว่าจริงๆนะการทำ กระแสมันดีอ่ะจริงๆนะการการทำแบบเนี้ยกระแสมันดีแหละอุ้ยเพจนั้นก็เลือกเพจนี้ก็เลือกทุกเพจเลือกแต่ Developer ลืมนึกไปว่า เอาจริงๆนะ Developer ลืมนึกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เพจแต่ละเพจเนี่ยวันเนี้ยคนที่ติดตามเพจแต่ละเพจเนี่ยเขาอ่านเกือบทุกเพจนะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่มีมีใครติดตาม INSO เพจเดียวไหมผมไม่เชื่อนะเพราะว่าถ้าใครติดตาม INSO มาผมก็เชื่อว่าเขาก็จะติดตามคนที่อยู่ในเอ่อ INSO Talk นะครับที่ผมเชิญมาแต่ละเพจนู่นนี่นั่นหรือติดตาม Real Talk ที่มีเพจน้องจิ๊บมีเพจน้องกิตอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าเขาติดตามกันหมดแหละนะครับดังนั้นการที่ Developer สร้าง Unit Recommend โดยให้แต่ละเพจเล่าเรื่องในแต่ละตำแหน่งกระจายกันไปหมดอย่างเงี้ยมันจะหาความจริงไม่เจอนะครับสุดท้ายแล้วคนก็จะวิ่งกลับหาผมแล้วถามว่าพี่โวครับ Unit Recommend ตกลงผมเชื่อใครได้บ้างครับ เออเพจนั้นเขาพูดถูกไหมครับเพจนี้เขาพูดถูกไหมครับมันกลายเป็นการตีกันโดยเปล่าๆนะครับผมรู้สึกว่าการเสนอคอนเทนต์แบบนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ dev ควรจะคำนึงถึงก็คือว่า dev ควรจะให้ เสรีภาพหรือสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นในการเลือกตำแหน่งที่ดีในมุมมองของแต่ละเพจ อย่าไปจับมือเขียนนะครับผมไม่อย่างที่ผมบอกไปผมไม่เคยหวงเลยนะความว่า Unit Recommend คุณจะเอาไปใช้นู่นนี่นะผมไม่เคยหวงนะครับผมเอ่อผมรู้สึกดีใจด้วยซ้ำที่บทความของเราเป็นตัวอย่างให้คนเกิดการเลือกแต่ผมว่าการที่ Developer เลือกมาให้กับการที่แต่ละเพจได้เลือกห้องที่เขาว่าดีเองนะครับเอ่อผมว่าแบบนี้มันจะจริงใจมากกว่านะครับมันจะจริงใจมากกว่าแล้วก็มันไม่แปลกนะถ้าแต่ละเพจจะเลือกตำแหน่งห้องเดียวกันหมดแต่อย่าลืมเมื่อถ้าแต่ละเพจทุกเพจเนี่ยเลือกตำแหน่งห้องเดียวกันหมดเนี่ยห้องนั้นมันต้องราคาสูงถูกไหมห้องนั้นต้องเป็นห้องตำแหน่งที่ดีใช่ไหมเออแล้วผู้บริโภคจะตัดสินใจเองแหละว่าห้องพวกนั้นน่ะเขากล้าจ่ายไหมกับความดีงามที่ทุกเพจเชียร์กันห้องนั้นแต่สมมติถ้าเกิดเป็นการกระจายแบบนี้สุดท้ายมันจะมีเพจบางเพจที่ถูกตีค่าว่าด้อยเฮ้ยทำไมเขาเลือกแบบนี้พี่ ทำไมเขามุมมองเขาเป็นแบบนั้นนะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อดังนั้นผมรู้สึก ผมมีความรู้สึกว่าการทำแบบเนี้ยผลลัพธ์ที่ออกมามันก็คือหาความจริงไม่เจอในบทความนะครับหาความจริงไม่เจอหามุมมองที่แท้จริงของแต่ละเพจไม่เจอนะครับและผลลัพธ์ที่ออกมาโอเคมันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละนะครับเพราะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยทางทางโครงการที่ รันโปรเจกต์นี้ออกมานะเออเขามีแฟนเพจ โทรรายงานผมเลยนะพอจบพอจบการจองออนไลน์ปุ๊บโทรเลยพี่คุณโว้ครับเขาขายได้เท่านี้ครับส่วนใหญ่เป็นห้องตำแหน่งนี้ครับไม่ตรงกับ Unit Recommend เลยครับปะโท เขียนกันมาแทบตายไม่ตรงมันจะตรงได้ไงเพราะตำแหน่งบางห้องมันไม่ดีจริงๆนะครับไอ้ตำแหน่งห้องดีผมไม่เถียงนะแต่ตำแหน่งห้องไม่ดีอ่ะแล้วคุณไป recommend ไว้อ่ะนะครับเพจไหนเพจไหนที่ได้ตำแหน่งห้องนั้นไปก็ซวยสิถูกไหมเอออย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย บางครั้งอ่ะเรื่องบางเรื่องหรือเหตุการณ์บางอย่างอ่ะการจะการจะการจะใช้สื่อผ่านทางเอ่ออินฟลูเอนเซอร์นะครับผ่านทางเพจต่างๆเนี่ยคุณต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยบางครั้งนะผมรู้สึกว่าและผลที่ออกมามันคืออ่ายอดขายได้ประมาณยี่สิบห้องครับพี่โวโอ้ผมไม่ได้ไปให้ใครไปสืบนะบอกไว้ก่อนผมไม่ได้ให้ใครไปสืบ เขาไปสืบกับมาเองแล้วโทรมารายงานผมเลยพี่โวครับคุณโวครับแบบอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับเออแล้วผมรู้สึกว่า ปัญหามันมีอยู่ว่าไอ้ยี่สิบห้องที่เขาขายได้อะ คุณคิดว่าขายจริงได้กี่ห้อง ถ้ามันถูกสื่อสารออกมายี่สิบห้องการจองออนไลน์และถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์การจองออนไลน์ในวันนั้นคุณจะเห็นการบริโภค ในส่วนของชั้นไหนมากกว่ากันนะครับ อันนี้ผมแชร์ให้ฟังแล้วกันการบริโภคเนี่ยผมไม่ได้ดูนะผมก็เลยไม่รู้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยน้องเขาจะบอกว่าการบริโภคเกิดขึ้นในช่วงของชั้นราคาที่ราคาเริ่มต้นครับราคาแบบไม่สูงมากครับชั้นล่างๆครับ อย่างเงี้ยเท่ากับว่า Developer เจ้านี้เคยทำราคาสูงมาระดับหนึ่ง เปิดตัว Pre-sale ไปแล้วเมื่อปีก่อน และตอนนี้มาทำออนไลน์ปรับราคาลงมาปรับราคาลงมานะครับไม่แปลกที่มันจะดูน่าสนใจขึ้นเพราะเมื่อเทียบกับโครงการที่ ReadyToMove ในทำเลนั้นนะครับโครงการที่ ReadyToMove ในทำเลนั้นราคาก็ใกล้เคียงกับ represent บางอย่างของสเปคที่ดีกว่าไอ้เงี้ยผมไม่แปลกนะที่ห้องพวกนี้จะขายดีแต่สิ่งหนึ่งที่ Developer ลืมคิด การทำแบบนี้เท่ากับว่าเขากำลังจะเสียราคาเรียกของโครงการไป นะครับเขากำลังจะเสียราคาเรียกของโครงการไปสมัยผมเป็นนักการตลาดผมจะบอกน้องฝ่ายขายผมเสมอว่าราคาเรียกอย่าขายให้หมด เฮ้ยพี่ทำไมอะพี่ก็ขายได้ก็ขายสิถูกไหมแต่อย่าลืมว่าโครงการยอดขายได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้และถ้าราคาเริ่มต้นที่ที่เป็นราคาเรียกอะมันถูกเรียกมันถูกซื้อไปหมดแล้วอะ เมื่อนั้นเนี่ยราคาที่เหลืออยู่มันมีแต่แพงขึ้นแพงขึ้นแล้วคุณจะขายยังไงดังนั้นผมรู้สึกว่าเอ่อการบริโภคที่เกิดขึ้นยี่สิบ ยี่สิบกว่าห้องนะครับถือว่าเป็นการพยายามทำคอนเทนต์ที่ดีไหมการทำการสื่อการตลาดที่ดีไหมในกระแสแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจแต่ผมเชื่อว่ายี่สิบกว่าห้องจองจริงกี่ห้องคนที่จองมีกี่คน อันนี้ต่างหากที่น่าสนใจนะครับเพราะผมไม่เชื่อว่าผมไม่เชื่อว่าคนที่จองตอนนั้นจะดูไม่ออกว่าห้องไหนไม่ดีหรือห้องไหนดีผมเชื่อว่าคนที่จองตรงนั้น หลายๆคนเป็น insight นะครับหลายๆคนเป็น insight หลายๆคนมีความรู้ผมเชื่อนะครับดังนั้นเขาเลือกที่ครีมไปหมดละแต่ไอห้องที่มันไม่ครีมจริงๆมันขายได้จริงหรอ เอออันนี้มันน่าสนใจนะครับอันนี้มันสนใจก็ถือว่าเป็นความพยายามที่ดีนะครับแต่อย่างที่บอกไปครับผมไม่ได้ ยึดครองคำว่า Unit Recommend เป็นลายเส้นของ INSO แต่ผมอยากจะพูดผ่านสื่อตรงนี้เลยผ่านพูดผ่าน channel ของตัวเองเลยว่า Unit Recommend ในสไตล์ของผมผมเขียนเพื่อพวกคุณผมเขียนเพื่อ RealDemand เขียนเพื่อ Consumer ดังนั้นมันเป็นสิ่งเดียวที่ผมต่อสู้กับ Developer ตลอดเวลาที่ผมเขียนรีวิวมา Developer จะชอบบอกว่าคุณโว้คุณโว้เขียนทุกตำแหน่งเลยได้ป่ะห้องนั้นก็ดีห้องนี้ก็ดีผมบอกไม่ได้ครับถ้าจะถ้าคุณอยากได้ Unit Recommend ผมขอเลือกในแบบที่ผมเลือกนะครับถ้าห้องนั้นขายหมดแล้วมันไม่แปลกคุณปล่อยงานผมช้าเองมันไม่แปลกแต่ถ้าห้องนั้นมันมันยังมีอยู่ผมเลือกตามความจริงของผมเพราะเวลาผมคุยกับแฟนเพจหลังบ้านผมก็จะตอบเขาแบบจริงใจได้ว่าห้องนี้ผมเลือกมาดีที่สุดแล้วจริงๆนะครับแต่ Unit Recommend ของคนอื่นผมไม่รู้ บอกตามตรงผมไม่รู้แล้วภาพแบบนี้มันเกิดขึ้นความน่าเชื่อถือของแต่ละเพจมันก็จะสูญเสียไปผมว่าจริงๆแล้วให้สิทธิ์ในแต่ละเพจเขียนเต็มที่เลยดีกว่านะครับให้สิทธิ์ของแต่ละเพจแสดงมุมมองแสดงความสามารถของตัวเองออกมาผมเชื่อว่าแบบนี้ คนอ่านจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับคนอ่านจะได้ประโยชน์มากที่สุดนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิด